กระจับเมืองเหน่อนะครับ คลิปนี้เรานะครับมาถ่ายให้ดูนะ เราเพิ่งจะรื้อคูนะครับทำความสะอาดนะครับ เอาพวกอาเศษหญ้าเศษผักบุ้งนะครับ ที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยเอาขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการลงกระจับไปแล้วนะ เราใช้วิธีการปลูกโดยการโยนนะครับ โยนลงน้ำเราไม่ได้เอารากจิ้มดินนะครับ ผลที่ได้นะครับ ก็คือจะลอยตามน้ำนะครับ ประมาณนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ นี่และนี่ก็คือต้นกระจับนะครับ ที่เราปลูกไว้เมื่อเช้านะครับ ปลูกไว้เมื่อเช้า ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงนะครับ ต้นกระจับเราฟื้นตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ใบแผ่ลงน้ำเต็มที่แล้วนะครับ ถ้านะครับ ถ้าเราทำการแพ็ค ส่งพัสดุนะครับ แพ็คส่งพัสดุ ก็จะฟื้นตัวช้าหน่อยนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ กว่าที่ต้นกระจับเนี่ยจะฟื้นตัวนะ แต่ถ้าเราทำการเด็ดนะครับ เด็ดจากต้นเราก็มาปลูกเลยนะครับ ก็ไม่กี่ชั่วโมงครับฟื้นตัว เห็นปะต้นสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ริมนู้นก็มีนะครับนี่ มันจะลอยนะครับ ลอยตามลมไปเรื่อยๆแหละ จนกว่ารากมันจะหาที่ยึดลงดินได้นะครับ ในสวน ของกระจับเมืองเหน่อเรานะครับ เราใช้วิธีปลูกนะครับ ปลูกแบบว่าโยนลงน้ำโยนเลยนะครับ เราไม่เอารากจิ้มดินนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะลงไปลำบากนะครับ ก็เลยโยนลงน้ำไปเลย ง่ายๆแบบนี้มันก็ลอยตามลมไปเรื่อยๆแหละ ไม่ไปไหนหรอกนะครับ ส่วนถ้าใคร อยากต้องการภาพที่แบบสวยๆหน่อยนะเราก็ ลงเลยครับ ลงเอารากจิ้มดินไป มันจะได้แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ นี่ คูนี้ก็มีนะครับ คูนี้มีผักบุ้งเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราจะรื้อนี่ รื้อทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะรื้อเราจะทำการนะครับ เก็บพวกต้นกระจับพวกนี้นะครับ เก็บขึ้นก่อนนะ แล้วก็รื้อหญ้าออก แล้วค่อยเอากระจับเนี่ยปลูกใหม่อีกทีนะครับ ตอนนี้น้ำลดนะครับ น้ำลดเหลือประมาณหนึ่งฟุตเอง ต้นกระจับเราอยู่ได้นะครับ ไม่ตายนะ ส่วนต้นไหนที่แบบ มันเกยๆน้ำขึ้นมาก็ ไม่น่าจะรอดนะครับ นี่ เราปลูกไว้ทุกคูนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะ เราจะปลูกอ่าประมาณคูเว้นคูนะครับ คูเว้นคู บางคูเราก็ปลูกแค่น้อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่น้ำเอาไว้นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเน่าเสียนะครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง นี่ก็จะมีบ้างนะครับ มีบ้างไม่เยอะ ดูคูนี้กัน นี่กล้วยนะครับ กล้วย กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่นะครับ มีเยอะมาก นี่ อันนี้เป็นคูที่สองนะครับ เราปลูกไว้นานละคูนี้ก็จะเริ่มนะครับ เริ่มออกฝักแล้ว ต้นที่มันเหลืองๆนะครับ สังเกตได้ถ้ายกมาคือมีฝักแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลงไปไม่ถึง นี่ต้นนี้ก็มีดอก ดอกกระจับสีขาวๆนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวคูนี้เราก็จะทำการรื้อทิ้งเหมือนกันนะครับรื้อทิ้งแล้วก็ลงต้นพันธุ์ใหม่ รื้อทิ้งเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเราต้องการจะขยายนะครับ ขยายต้นพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะครับ เราไม่ค่อย จะซีเรียสเรื่องฝักนะครับ เราต้องการจะผลิตต้นพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะครับ เยอะมากที่สุด จะได้เพียงพอนะครับ เพียงพอต่อ ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะครับ นี่ อันนี้เป็นคูแรกเลยนะครับ คูแรกนี่ลึกประมาณ ตอนนี้นะ ตอนนี้ลึกประมาณ สองเมตรนะครับ ประมาณ น้ำก็ลุกอยู่ไปเยอะละ นู่นกับต้นพันธุ์ก็มีเหมือนกันนะครับ เราปลูกไปทุกคูเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ คูแรกเราจะปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ ปลูกไว้ไม่เยอะประมาณนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยง แดดกำลังร้อนเลย นอกจากกระจับแล้วก็ยังมีต้นไม้อื่นนะครับ นี่พวกมะนาวนะครับ มะนาว ปะ ต้นเล็กๆนะครับ เริ่มงอกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เริ่มงอกขึ้นมา การขยายพันธุ์กระจับให้ได้เยอะๆนะครับ ก็คือเราต้องเอาต้นพันธุ์เนี่ย ต้นพันธุ์ต้นเล็กๆ อายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ถ้ามันเริ่มงอกต้นใหม่ขึ้นมาเราก็ต้องเด็ดนะครับ เด็ดแล้วก็ไปปลูกใหม่นะครับ ประมาณนี้ มันจะขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ ถ้าเราเอาต้นแก่ๆไปแล้วนะครับ ต้นแก่ๆ เอาไปปลูกมันจะขยายพันธุ์ได้ช้านะครับ ไซส์ที่เหมาะแก่การขยายพันธุ์มากที่สุดก็คือไซส์แบบด้านหน้านี้ เห็นไหมประมาณนี้แหละ เราจะทำการแตกต้นใหม่นะครับ ต้นใหม่ก็คือต้นไหลเนี่ย ต้นใหม่เนี่ย สอง เห็นปะ มันจะแตกออกมาไวนะครับ แล้วก็จะขยายพันธุ์ไว ประมาณนี้ เราปลูกก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะครับ แค่ อ่า โยนลงน้ำไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยเลย เราดูแลแค่สองอย่างนะครับ ก็คือเรื่องหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่อันตราย ต้องคอยระวังนะครับ คอยระวัง ตอนนี้เราไม่มีหอยแล้วเราเคลียร์ทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเล็ดลอดไปบ้างนะครับเนี่ย เห็นปะลูกหอย เริ่มจะมีแล้ว เริ่มจะมีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องทำการลงยานะครับ หอยเชอรี่เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับแล้วก็มันชอบนะครับกินต้นกระจับด้วยนะครับ นี่ต้นอ่อนนะครับ แล้วก็หอยพวกนี้นะครับนี่ชอบมาเกาะตามใบเยอะเลย เห็นปะ เป็นต้นพันธุ์นะครับ ไซส์กำลังสวยเลยไซส์มินินะครับ ส่วน ใครที่มีอ่ามีสวนแบบนี้นะมีคูน้ำ มีสระที่แบบ ไม่ได้ใช้นะครับก็ลองเอาต้นกระจับไปปลูกได้นะครับเอาต้นกระจับไปปลูกกันได้ เราขายอยู่นะครับตอนนี้ต้นละสิบบาท แต่ไม่ใช่ไซส์นี้นะครับเป็นไซส์ที่โตกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ไซส์ที่โตกว่านะครับ เพื่อว่ามันจะได้มีความ ทนทานแข็งแรงนะครับเวลาส่งเนี่ย แพ็คส่งในกล่องพัสดุเนี่ยอยู่ได้นะครับ สองถึงสาม วันนะครับจะได้มีความ ทนทานนะครับต่อสภาพอากาศนิดนึง ไม่งั้นจะเจอปัญหานะครับจะเจอปัญหาว่า ขนส่งไปแล้วเนี่ย เวลาลูกค้าได้รับ ต้นพันธุ์แล้วต้นพันธุ์อ่าต้นพันธุ์มันเน่ามันเสียนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เรื่องปกติ ถ้าสั่งจากทางเรานะครับถ้าสั่งจากกระจับเมืองเหนือนะ แล้ว ลูกค้าได้รับปุ๊บ แล้วต้นพันธุ์นะครับเกิดเน่าเกิดเสียขึ้นมานะครับ ถ้าสั่งจากกระจับเมืองเหนือนะครับเราเคลมให้ฟรีเลยนะครับ เราเคลมให้ฟรีไม่ต้องห่วงนะครับมีรับประกันทุกเคสนะครับ ถ้าลูกค้าน่ารักนะครับ ลูกค้าเข้าใจทางเราเราเคลมให้ฟรีนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวอ่าเราพาไปดูดีกว่า อยู่ตรง สองสามคูคูที่สี่นะครับคูที่สี่ เป็นไซส์ไซส์ที่เราขายกันครับต้นละสิบบาทนั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงนะครับคูที่สี่แล้วก็คือเป็นคูที่เรา แยกต้นพันธุ์เอาไว้ขายนะครับ ส่วนคูอื่นก็คือยังไม่โตนะครับ ยังไม่ค่อยเหมาะนะครับต่อการแยกสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ลงไปหยิบไม่ได้เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่า หาไม้ก่อน อึ๊บ อ่าเดี๋ยวเราหยิบให้ดูกันสดๆเลย เป็นไซส์ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีฝักเห็นไหม มีฝักแล้วอันนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนกัน ลูกค้าจะได้เก็บได้กินไวๆนะครับเก็บฝักกินไวๆ ใช้ไม่ได้ อ่ะอันนี้แล้วกันนี่ เดี๋ยวตัดให้ดูเลย เห็นไหม เดี๋ยวเข้าไปดูรถในร่มนะครับ อุ้ยเปื้อนหญ้า เห็นไหม ไซส์ที่เราขายนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับต้นละสิบบาท จะเทียบขนาดให้ดูนะครับ ขนาดนี้มันไม่ตายตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ แต่ก็คือประมาณนี้แหละเนี่ยประมาณฝ่ามือนะครับ ประมาณนี้ ใบสวยๆนะครับแบบนี้ แล้วก็นี่ รากฝอยนะครับ เห็นปะ รากฝอยสวยๆแบบนี้เลยนะครับฟูๆอันนี้เรายังไม่ได้ล้างนะ ถ้าล้างแล้วมันจะเป็นสีสวยกว่านี้นะครับ นี่ แล้วก็มีฝักด้วยต้นนี้มีฝักด้วยเห็นไหมฝักกระจับ สวยงามนะครับ บางต้นที่ลูกค้าสั่งเราสั่งกับเรานะครับเราก็ แถมนะครับแถมต้นที่เป็นฝักแบบนี้เข้าไป จะได้โตไวๆ แล้วก็นี่ ก้านนะครับพองน้ำเลย พองน้ำคล้ายๆกับผักป่องนะครับคล้ายๆกับผักป่องเลย สวยงาม คลิปนี้ก็ ขอ ตัดจบแค่นี้ดีกว่านะเหมือนจะเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวจะนานนะครับ ดูนานๆเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ กระจับเขาควายกระจับเมืองเหน่อด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube YouTube ก็ชื่อช่องว่ากระจับเมืองเหน่อนะครับ มีคลิปเกี่ยวกับต้นกระจับเยอะเลยนะครับลองกดเข้าไปดูได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ TikTok TikTok ก็ชื่อช่องเดียวกันเลยครับชื่อว่ากระจับเมืองเหน่อนะครับ ทำคลิปเกี่ยวกับกระจับเยอะเลยนะครับลองเข้าไปดูกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย